สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลมอคค่าค่ะ สูตรเค้กโรลชิฟฟ่อน เค้กโรลเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริม สูตรนี้ทำง่าย ลายไม่ลอก ม้วนง่ายมาก เนื้อเค้กนุ่มละมุนรสมอคค่า มาพร้อมวิปปิ้งครีมกาแฟ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำนมกาแฟ ใส่ผงกาแฟลงไปในนมอุ่นหรือนมร้อน แล้วก็คนจนผงกาแฟละลาย เสร็จแล้วพักนมกาแฟไว้ให้เย็น ต่อไปก็มาทำตัวเค้กกันเลย เริ่มจากการแยกไข่ ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สอง จำนวนสามฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาว แยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อ ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดง ตามด้วยนมกาแฟที่พักไว้จนเย็นแล้ว แล้วก็น้ำมันรำข้าว เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดี ต่อไปเราก็จะใส่แป้ง ใส่แป้งเค้กบัวแดงค่ะ ตามด้วยผงโกโก้ ร่อนแป้งเค้กและผงโกโก้ลงไปในส่วนผสมของไข่แดง เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้ว แจ็คก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะไปตีไข่ขาวค่ะ เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออฟทาท่าลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป โดยแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทรายสามครั้ง แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที ใส่น้ำตาลทรายจนหมด เราก็จะตีไข่ขาวต่อ จนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดอ่อนปานกลาง ปลายงองุ้ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ต่อไปแจ็คก็จะตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ สามสิบ วินาที เพื่อเป็นการตัดอากาศ นำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ โดยแจ็คแบ่งไข่ขาวมาผสมสามรอบ แต่ละรอบก็คนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือ วันนี้แจ็คใช้แค่ไม้พายค่ะ เพื่อนๆสะดวกจะใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายก็เอาที่แต่ละท่านสะดวกเลย คนให้เข้ากันด้วยความเบามือ แต่ทั้งนี้อย่าคนนาน เพราะอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้ แจ็คแบ่งส่วนผสมมาเล็กน้อย เพื่อผสมกับผงโกโก้ เพื่อที่จะเอาไว้ทำลายด้านบนของเค้ก ใส่ผงโกโก้ลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นแจ็คนำไปใส่ในถุงบีบไว้ เวลาจะใช้แจ็คก็จะตัดปลายถุง ส่วนผสมที่เหลือนำมาเทใส่ถาด จะใช้ถาดขนาด สิบคูณสิบคูณหนึ่งจุดห้า นิ้ว โดยวางกระดาษรองอบให้สูงกว่าขอบเค้กเพื่อสะดวกในการยกเค้กออกตอนเค้กสุก เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาด แล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบ นำส่วนผสมที่ผสมผงโกโก้ไว้มาบีบทำลาย เพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำตามคลิปได้เลยค่ะ บีบเป็นจุดๆไว้ แล้วก็ใช้ไม้ลากเป็นลายแบบนี้ค่ะ แต่งลายเสร็จแล้วเราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ แจ็คอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม แจ็ควางไว้ชั้นล่างของเตาอบ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาที เมื่อเค้กสุกแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นแจ็คยกเค้กออกจากถาดมาวางไว้บนตะแกรง ลอกกระดาษด้านข้างออกแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็น ระหว่างนี้เราก็มาทำวิปปิ้งครีมกาแฟค่ะ ใส่ผงกาแฟลงไปในวิปปิ้งครีมร้อน คนจนผงกาแฟละลาย เสร็จแล้วนำไปแช่ให้เย็น แล้วก็นำมาผสมกับวิปปิ้งครีมที่เราจะตี ใส่นมข้นหวานหรือน้ำตาลไอซิ่งลงไป แล้วก็ตีจนวิปปิ้งครีมขึ้นฟู วันนี้จะใช้วิปปิ้งครีมแบบกึ่ง dairy ค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้วิปปิ้งครีมที่มีความหวานอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใส่นมข้นหวานหรือน้ำตาลไอซิ่ง ตีจนขึ้นฟูดีแล้ว ถ้ายังไม่ใช้ก็จะต้องนำไปแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ เมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็มาประกอบเค้กกันค่ะ กลับด้านเค้กโดยวางกระดาษไว้ด้านบน แล้วก็วางตะแกรง แล้วก็จับพลิกได้เลยค่ะ ลอกกระดาษที่รองอบออก จากนั้นก็นำวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้มาปาดให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จับม้วนได้เลยค่ะ สูตรนี้ม้วนง่าย เนื้อเค้กไม่แตกหักง่ายค่ะ มือใหม่ก็ทำได้ ม้วนแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดดัน แล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึงค่ะ เสร็จแล้วก็ขมวดทั้งด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็แช่เย็นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง เมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกมาตัดได้เลย ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ตัดแบ่งชิ้นตามขนาดที่ต้องการได้เลยค่ะ เค้กโรลชิฟฟ่อน สูตรเค้กโรลมอคค่าสูตรนี้ เนื้อนุ่ม หอมอร่อย หวานกำลังดี วิปปิ้งครีมแจ็คไม่เน้นหวานมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานอีกหน่อยก็เพิ่มนมข้นหวานหรือน้ำตาลไอซิ่งได้ สูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมาก เนื้อเค้กชิฟฟ่อนมอคค่านุ่มๆ กับวิปปิ้งครีมกาแฟ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเค้กโรลเนื้อนุ่มๆแบบนี้ลองทำกันดูนะคะ สูตรเค้กง่ายๆทำไม่ยากเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้แจ็คต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ